อุ้ยเฮ้ย friendly ว่ะเพื่อนสวยเพื่อน อุ้ย อันนี้ยิงเพื่อนผมนะ ผมคมมาก นี่ครับ นี่ครับ <laughs> เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ขวาครับ นี่ครับเทคนิคการยิงคมนะครับ ก็คือ ต้องยิงตอนปวดขี้ครับ เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราจะได้ชนะ เราจะได้จบไปไวๆนะครับ นี่ก็คือหลักสูตรผมเอง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ติดลิขสิทธิ์เลย ไอเราก็พูดคนเดียวเก่งซะด้วยสิ สายยาสวัสดิ์ ไหน ว่าเธอไม่ทันเลยเมื่อกี้ เพียง มา สวย เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กินพี่หรอกจริงๆสวย ผมยิงได้ไงวะ น่ะ ดูดิทุกคน
ครั้งที่ฉันมองไปบนน้ำ ฉันเห็นเธอ
เอ้ย
ไม่เคยดูนาฬิกา
เอ้ย
ปฏิทินจะเปลี่ยนแต่ความรักฉันไม่เคยจะเปลี่ยนรักยังวนเวียนในใจ
สไนแล้วไงอ่ะ สวย สวย
เราที่ตั้งอยู่
อันนี้เพลงนี้
ไหม แต่คราวนี้เป็นสีของมันจริงๆไหม
ครับ เราจะคิวตัวสุดท้ายกัน นี่ฮะ
ใช่ไหม